ครูบาครับ บุหรี่นี่ผิดศีลห้าไหมครับ เพราะเป็นเมรัยสิ่งที่ทำให้ประมาทและอาจทำให้มึนแรกๆที่สูบด้วยครับ ขอบคุณครับ
บุหรี่เนี่ย ไม่ได้จัดอยู่ในประเภทเมลัยแต่กัญชานี้จัดบุหรี่นี่ไม่ได้ทำให้คนสูบเสียสติ คนสูบบุหรี่จะรู้นะไม่ใช่ครูบาพูดเข้าข้างตัวเองนะ ถามว่าครูบาเลิกยังครูบาก็เลิกแล้วเลิกตั้งแต่ตั้งแต่เราป่วยสุขภาพไม่ดีเราก็เลิกเลยมันเลิกของมันเองไม่ได้พยายามเลิกแต่มันหยุดของมันเองถามว่าโลกตำหนิไหมตำหนิ โลกหมู่มากตำหนิเพราะสังคมหมู่มากรังเกียจบุหรี่แต่สังคมยุคก่อนสมัยก่อนนี้ ไม่ได้รังเกียจบุหรี่ ถ้าเป็นยุคหลวงตามหาบัวยุคหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวน หลวงปู่เสา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคเก่า และคนยุคเก่าเขาไม่ได้รังเกียจบุหรี่ถ้าถอยหลังกลับไปร้อยปี คนเหล่านั้นเขาไม่ได้รังเกียจหมากพลูบุหรี่แม้แต่ยายครูบาเองไปวัดท่านก็เอาบุหรี่เอาหมากเอาพลูไปถวายพระ ท่านไม่ได้รังเกียจนะ ยายครูบาน่ะจะ พันตื่นมาพันหมากพันคำหมากคำพลูพันบุหรี่ไปสมัยก่อนเป็นยาเส้นนะเนาะไม่ใช่ยามวนก็ต้องพัน ยายก็จะมานั่งพันมือ แล้วก็พันเป็นมวนเป็นมวนอย่างสวยงามเลยแล้วก็ไปถวายพระคนก็จะเป็นไปตามยุคตามสมัย สมัยนี้จึงเป็นโลกวัชชะโลกติเตียน นะที่เห็นคนดูดบุหรี่ แต่ต้องแยกให้ออกให้ดูดได้ก็ดี นะก็ไม่สนับสนุนให้ดูดหรอกแต่ก็ไม่ไม่ไปเสือกเรื่องของคนดูดเหมือนกัน <laughs> จริงก็อยากให้ไม่ดูดนั่นแหละ จะได้ไม่เปลืองค่าบุหรี่เพราะหาค่าบุหรี่ให้ให้หมู่คณะนี่ก็ เดือนหนึ่งก็เยอะเหมือนกัน